สวัสดีค่ะ น้องหวานสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ ข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัทเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ ผ่อนคันนี้สบายๆเลยนะคะ ออกง่ายไงออกง่ายคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ เพราะว่าน้องผ่อน 1 ปีแรกแค่ 4,000 กว่าบาทเองจ้า ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเองนะคะ มาดูกันเลยนะคะ Toyota Yaris นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถปี 2018 เป็นเครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ ลูกค้าคะมาด้านล่างนี่แม็กของเขานะคะ เป็นแม็กอัลลอยจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมาก ๆ เลยนะคะ สีขาวสวย ๆ แบบนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันดีกว่านะคะ รอสักครู่นะ คันนี้บอกก่อนนะคะว่าเลขไมล์น้อยมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะมา ด้านในของเขานะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นุ่มๆ เด้งๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ขั้นบันไดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เลขไมล์นะ รอสักครู่จ้า มาเลขไมล์แค่ 76,256 กิโลเท่านั้นนะ เลขไมล์น้อยกันมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction อีกด้วยค่ะ 5 ประตูดียังไงบอกก่อนนะคะว่า ด้านหลังเนี่ย เก็บของได้เยอะมากๆค่ะ ลูกค้าขาด้านหลังเนาะเก็บของกว้างมากๆเลย แล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ เขามีให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บอกก่อนนะว่าเงินเดือนแค่ 15,000 บาทนะคะ มี สลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนออกคนเดียวออกง่ายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หวานมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย มีบัตรประชาชน1ใบสามารถจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน 5 นาทีกันเลยนะคะ ใครที่อยากได้โปรดีๆ แบบนี้นะคะ โทรหาน้องหวานเลยที่เบอร์ 061-4786595 ค่ะสำหรับวันนี้น้องหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ